เป๊ป กวาร์ดิโอล่ามองแมนซิตี้ไม่ใช่ทีมลุ้นแชมป์ สวัสดีครับผม บี เอ็ม เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดูสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับที่เราจะมาพูดคุยกันก็เกี่ยวกับมุมมองแล้วก็จิตวิทยาของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับอยากจะรบกวนพี่ๆทุกท่านที่กำลังมองหาขนมกินเล่นครับไว้ยามดูบอลดูหนังหรือดูซีรีส์หรือแม้กระทั่งเป็นของขวัญปีใหม่นะครับผมอยากจะแนะนำครับคุกกี้เนยสดคุกกี้ homemade butter cookie สุดแสนอร่อยการันตีความอร่อยกินได้ทุกที่ทุกเวลาถ้าพี่ๆท่านไหนครับสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับคุกกี้ butter คุกกี้เนยสดร้านคุกกี้ยายๆสามารถสั่งซื้อที่ช่องทาง ไลน์ แอดด้านล่างนะครับในช่อง description ได้เลยตอนนี้จริงๆคอนเทนต์เนี้ยครับมันไม่ได้มี detail อะไรมากแต่ว่าผมอยากจะมาให้แฟนๆของ City นะครับช่วยกันวิเคราะห์กันหน่อยว่าจากสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับในฐานะที่เป็นแฟนแมนซิตี้นะครับหรือว่าคนรอบข้างอื่นๆเนี่ยลองมาวิเคราะห์กันนะครับกับสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยคิดว่าซิตี้เนี่ยในมุมมองของแต่ละท่านเนี่ยคิดว่าอยู่ตรงไหนของคำว่าการลุ้นแชมป์นะครับคือตรงเนี้ยคอนเทนต์เนี้ยผมลองไปดูจากบทสัมภาษณ์นะครับในล่าสุดเนี่ยของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก่อนนัดที่เจอกับแอสตันวิลล่าซึ่งการสัมภาษณ์เนี่ยมันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับไม่ได้มี detail อะไรซึ่งโดยรวมเนี่ยอย่างที่ผมทำข่าวไปก็โดยรวมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็พูดถึงนักเตะบาดเจ็บใครเล่นได้ไม่ได้พูดถึงตัวนักเตะที่ชอบในเรื่องของตำแหน่งริมเส้นเอยอะไรเอยต่างๆนานานะครับความพร้อมของทีมอะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันมีคำถามหนึ่งครับที่โดดขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะครับก็คือเป็นคำถามของที่เบนรัมสันนะครับผู้สื่อข่าวจากสกายสปอร์ตถามถึงโอกาสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้คำตอบของเป๊ปเนี่ยพูดประมาณว่า ใน สองสาม เกมแรกเนาะถ้าเราจำกันได้ที่แมนซิตี้นะครับแพ้ให้กับทางด้านของสเปอร์แล้วก็ไบรตันเนี่ยณตอนนั้นโอ้โหข่าวของสถานการณ์ของซิตี้เนี่ยถือว่าแย่มากในทางกลับกันนะครับทุกสื่อก็จับจ้องไปที่หลักๆก็คืออาร์เซนอลลิเวอร์พูลนะครับที่โอ้ทำผลงานได้ดีแล้วก็เป๊ปก็พูดประมาณเหมือนยีแกมหยอกแล้วกันว่าณตอนนั้นคุณเหมือนกับอุ๊ยดูสิซิตี้แพ้พอมาดูณปัจจุบันเนี่ยลิเวอร์พูลก็แพ้ไปแล้วเช่นกันนะครับเหมือนพยายามสื่อว่าเป็นไงล่ะสุดท้ายไอการแพ้ใน สองสาม เกมแรกกับมาถึงณปัจจุบันเนี่ยการพ่ายแพ้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แปลกของเกมกีฬาโดยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเข้าใจนะครับว่าในแง่ของนัก วิพากษ์วิจารณ์กูรูหลายๆท่านนะครับออกมา โจมตีเขาพูดถึงในเรื่องของผลงานต่างๆนานาเนี่ยเขาเข้าใจแล้วก็เขาพูดหลายๆครั้งพูดสม่ำเสมอว่าเขารู้ผลการแข่งขันอนาคตเขาคงชนะไปแล้วแต่ความเป็นจริงผมทำแบบนั้นไม่ได้ต้องรอให้ผ่าน สิบถึงสิบห้า เกมเพื่อที่จะให้ได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ที่แน่ๆอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลอยู่ในจุดนั้นแล้วก็ทีมอื่นผมหวังว่าเราก็จะอยู่ตรงนั้นเช่นกันคำถามเล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับของพี่เบนแรมสันเนี่ยแกก็ได้คำตอบประมาณนี้เนาะจากเป๊ป กวาร์ดิโอล่าซึ่งถ้าเรามาดูใน detail อ่ะเอ่ออธิบายง่ายๆเลยคือเป๊ปพยายามพูดประมาณว่าเฮ้ยเขาเข้าใจในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์นะของกูรูแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เร็วเกินไปในเรื่องของการตัดสินของการลุ้นแชมป์นะครับว่าจะตัดใครตัดทีมไหนอะไรออกไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเป๊ปอยากให้ดูจริงๆก็คือเนี่ยแหละผ่านไป สิบถึงสิบห้า เกมค่อยมาถามกันอีกทีจากการตอบตรงนี้ในมุมมองผมผมก็รู้สึกว่าเป็นการตอบที่เป๊ปก็เป๊ปก็แอบรู้สึกเหมือนประมาณว่าเฮ้ยใจเย็นนะครับในห้าเกมแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่วัดไม่ได้นะครับแล้วก็ในตัวเขาเขารู้สึกว่าจะวัดได้จริงๆเนี่ยก็คืออ่ะสิบถึงสิบห้าเกมวันนั้นค่อยมาถามถึงเรื่องของการลุ้นแชมป์เนาะซึ่งถ้าในการตอบตรงเนี้ยมันเห็นได้ชัดนะครับว่าเป๊ปมองลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเนี่ยเป็นเต็งแชมป์เนาะแล้วก็มองทีมอื่นๆก่อนที่จะเป็นตัวเองโดยให้เป็นทีมซิตี้เนี่ยเป็นทีมท้ายๆโดยใช้คำว่าหวังว่าทีมเราจะอยู่ในโซนตรงนั้นซึ่งเออมันก็เป็นการลดความกดดันของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากับทีมแมนซิตี้นะครับที่แน่นอนมันถูกกดดันจากสถานการณ์ในฤดูกาลที่แล้วรวมมาถึงซีซั่นณปัจจุบันเนี่ยที่เราก็ต้องยอมรับว่าแมนซิตี้ในซีซั่นนี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยมันถูกมองเป็นตัวเลือกที่สองที่สามที่สี่ประมาณนี้เนาะในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งจากคำถามนี้เองครับพี่เบนแรมสันเนี่ยแกวิเคราะห์ body language ท่าทางการตอบของเอ่อเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยไว้ประมาณนี้แกเขียนประมาณบทความสั้นๆนะครับเป็นคำพูดไม่ได้ยาวอะไรมากแกเหมือนแกมองว่าคำตอบที่เป๊ปตอบมาเนี่ยตัวพี่เบนแรมสันเนี่ยแกให้นิยามว่าประมาณว่าแบบเฮ้ยเป๊ปเนี่ยภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ซิตี้ของเขาณปัจจุบันเนี่ยบินต่ำกว่าเรดาร์ก็คือไม่ได้ถูกจับจ้องนะครับเป็นทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกถ้าเราดูจากสถานการณ์ของข่าวในช่วงตลอดทั้งซีซั่นที่เปิดมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยข่าวของแมนซิตี้ที่เข้าไปอยู่ในเรื่องของ การลุ้นแชมป์เนี่ยเป็นฟันเฟืองตรงนั้นน่ะผมมองว่ามันน้อยมากครับตัวพี่เบนแรมสันแกบอกว่าเฮ้ยข่าวตรงเนี้ยมันเล่นน้อยมากซึ่งเป๊ปเนี่ย happy กับตรงนี้มากๆเพราะแน่นอนครับไม่ถูกจับตาไม่ถูกกดดันเนาะจากคำถามของพี่เบนเนี่ยแกเหมือนแกเห็นรอยยิ้มละกันท่าทางการตอบที่รู้สึกสบายใจผ่อนคลายของคำถามแล้วก็มุมมองในแง่ของสื่อนะครับที่กำลังโจมตีกำลังเหมือนกับตั้งแง่ว่าเฮ้ยณตอนเนี้ยลิเวอร์พูลนะครับกำลังอยู่ในช่วงที่วิกฤตจากที่พวกเขาเนี่ยแพ้มาสี่นัดติดในเกมลีกพี่แรมสันเนี่ยเหมือนวิเคราะห์ไว้ว่าเฮ้ยสิ่งที่สื่อกำลังคิดตอนนี้ครับที่มองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังจะแบบอุ๊ยไม่ได้ลุ้นแชมป์หรือว่าไม่ได้แบบโอ้โหเป็นตัวเต็งในการลุ้นแชมป์เนี่ยเป๊ปแกเหมือนแกรู้สึกว่าสิ่งที่สื่อกำลังคิดตรงเนี้ยมันผิดพลาดครับเพราะเป๊ปอะยังให้เครดิตกับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเป็นเป็นตัวเต็งเนาะแล้วก็รู้สึกว่าการที่สื่อเนี่ยคิดแบบเนี้ยมันเป็นมันเป็นเหมือนกับจุดโฟกัสที่ดีแล้วกันที่ทำให้ทีมของเขาเนี่ยมันมันมันไม่ได้ถูกจับต้องหรือแบบถูกสปอตไลท์เข้าไปในเรื่องของการเนี่ยแหละกดดันตรงนี้พี่เบนเนี่ยแกก็วิเคราะห์ต่อนะครับว่าจากท่าทางแล้วก็การตอบณปัจจุบันของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเหมือนพยายามที่จะโฟกัสแต่ละนัดอย่างชัดเจนนะครับว่าจะทำยังไงให้แมนซิตี้ของเขาเนี่ยไม่ทำแต้มหลุดนะครับหรือแม้กระทั่งเกมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้กับแอสตันวิลล่าเนี่ยจะทำยังไงให้พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้นะครับเพื่อที่จะเมื่อถึงเวลาที่ต้องถูกถามแบบจริงๆจังๆหรือว่าซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยอยู่ในจุดที่มันโอ้โหลุ้นแชมป์จริงๆเนี่ยเขาจะได้กดดันแล้วก็โยนความกดดันของทีมตอนนี้ไปให้กับทีมอื่นเรียบร้อยไว้แล้วอย่างที่บอกครับถ้าเราดูจากสถานการณ์นะตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นการตอบที่เออเป๊ปตอบได้ดีนะครับบวกกับสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยข่าวของซิตี้ที่มีเรื่องของแบบอุ๊ยการเป็นแคนดิเดตลุ้นแชมป์เนี่ยในส่วนตัวผมมองว่ามันน้อยมากตอนนี้เหมือนเป้าของสื่อจับไปที่อาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนยูค่อนข้างเยอะโอเคแหละเมื่อถึงเวลาเนี่ยยังไงเป๊ปก็ต้องเจอคำถามหรือว่าความกดดันนี้แน่นอนแต่ผมรู้สึกว่าวันนี้การที่คุณ low profile นะครับในเรื่องของผลงานของทีมเนี่ยถึงแม้มันจะชนะติดต่อกันมาก็จริงอ่ะแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะถ้าเราไปดูใน detail ผมว่าซิตี้ของเป๊ปก็ยังไม่ได้ perfect นะถ้าวันใดวันหนึ่งขาดฮาแลนด์ไปล่ะใครจะเป็นกองหน้าตัวจริงเนาะถ้าวันใดวันหนึ่งตัวริมเส้นเล่นไม่ได้ล่ะใครที่จะเป็นตัวจ่ายคือจุดปัญหาเล็กๆตรงเนี้ยของแมนซิตี้มันยังมีเยอะมากครับในเมื่อพวกเขานะปัจจุบันไม่ใช่ทีมที่สมบูรณ์แบบแล้วนั้นเนี่ยการที่ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าถูกมองเป็นม้ามืดถูกมองเป็น Underdog เนี่ยนี่คือสิ่งที่ไม่ดีกับทีมอื่น แต่เป็นเรื่องดีกับแมนซิตี้แล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่ามากๆครับ เพราะว่ากว่าคนอื่นจะมาเหมือนกับชายตามามองแล้วกันสุดท้ายดีไม่ดีเนี่ยเขาอาจจะจี้ตูดคุณอยู่ก็ได้นะ จากสถานการณ์แบบนี้นะ ผมมองอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูครับว่าสุดท้ายเนี่ยซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยจะจบที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเต็งหรือจะเป็นแชมป์อะไรไหมนะลองคอมเมนต์มาดูนะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของ awaygoal ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ